สวัสดีครับพี่น้องเอฟซีทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ ครับ ครับ บาดนี้ก็สิมาเบิ่งหลังหวยออกนะครับเด้อ ครับ ลาวพัฒนาครับ เป็นจั่งใดแน่เนาะ มีผู้โชคผู้หมานบ่เนาะครับ ครับ สำหรับตัวเลขทางช่องเชียงยาพาเลาะครับ เข้าหมดทุกสำนักแหละครับ เข้าตัวรูดตัวเจาะครับ ตัวเน้นพร้อมก็มีครับ ก็บ่หลายสำนักแหละครับ สำหรับตัวเลขทางช่องเชียงยาพาเลาะครับ เดี๋ยวนำเสนอนะครับเนาะ แต่ละอาจารย์ แต่ละอาจารย์ ครูบาอาจารย์เพิ่นให้มาครับ แต่ละสำนักเนาะครับเนาะ ครับ เพิ่นให้มาก็มีอยู่สี่สำนักครับ ก็คัดเอาเน้นๆ นะครับ แต่ละอาจารย์เนาะครับเนาะ ครับ ครับ ของเพิ่นก็เข้าหมดทุกสำนักแหละครับ บ่พลาด บ่ผิดหวังเนาะครับเนาะ สำหรับตัวเลขครับ ก็เป็นลาวพัฒนาแหละครับ ครับ ก็เพิ่งออกไปสดๆ เนาะครับเนาะ สดๆ ร้อนๆ ครับ เมื่อกี้นี่ครับ ครับ อันนี้เป็นชุดของปู่ขุนนะครับเด้อ ครับ สิมาสรุปให้เบิ่งครับ สำหรับตัวเลขที่เข้าแน่ครับ ปู่ขุนครับ เพิ่นให้มาก็มีบนล่างครับ เลขวินเลขเคียงของเพิ่นครับ ก็ในรูปแบบของเพิ่นเนาะครับเนาะ ครับ เพิ่นให้มาก็ 0 1 3 4 8 9 แล้วครับ เข้า 0 กับ 9 เนาะครับเนาะ ครับ ตัวหน้าตัวหลังครับ คันจับคู่ก็สิพอได้นะครับ ครับ สำหรับตัวเลข อันนี้เป็นตัวเลขของปู่ขุนครับ ครับ เพิ่นให้มารูด รูดกับรูด 9 แล้วครับ รูด 9 เนาะครับเนาะ ครับ รูด 9 ครับ รูด 9 กับ 3 แล้วครับ จับคู่กับ 08 เนาะครับเนาะ สำหรับเลขที่ออกก็ เลขที่ออกเด้อครับเด้อ ครับ เอาสี่ตัวเนาะครับเนาะ ห้าตัว หกตัวมันหลายโพด 0 9 1 แล้วก็ 1 ครับ 0911 แหละครับ 11 แหละครับ สำหรับเลขสองตัวนะครับเนาะ ครับ 11 ครับ เพิ่นให้มากับ 08 14 19 แหละครับ 343 348 348 89 93 นะครับ สำหรับตัวกลมนะครับเนาะ ก็หลุดสำหรับจับคู่นะครับเด้อ ครับ เลขจับคู่ปู่ขุนหลุดครับ แต่ว่าเลขรูดเพิ่นเข้าครับ เข้าเนาะครับเนาะ ครับ ถือว่าเข้า ตัวนี้ก็เข้าครับ เข้า 0 กับ 9 ครับ มางามครับ สำหรับเลขปู่ขุนนะครับเด้อ ครับ เลขที่ออกก็ 0911 ครับ ครับ อันนี้เป็นของปู่ขุนนะครับเด้อ ครับ ครับ มาไปต่อครับ นี่เป็นตัวเลข ครับ มาเบิ่งตัวเลขของเซียนนอนนาครับ ครับ สำหรับอาจารย์ใหญ่ครับ อาจารย์ใหญ่เซียนนอนนาเพิ่นให้มาครับ ลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ ครับ งวดประจำวันที่ 27 มีนาล่ะครับ เพิ่นรูดไปที่ 8 กับ 2 ล่ะครับ ก็ตัวเด่นของเพิ่นกับ 8 กับ 2 ล่ะครับ ตัวเด่นของเพิ่นเนาะครับเนาะ ครับ เด่น 2 ครับ เลขจับคู่ของเพิ่นครับ เลขสี่ตัวกับ 2 2 8 8 1 ครับ จับคู่เลขสองตัว เลขหกคู่บ่เข้าครับ แต่ว่าเลขเบิ้ลเลขสเตทเพิ่นกลมให้พร้อมครับ นี่ครับ 11 ครับ เข้าเต็มๆ เนาะครับเนาะ ครับ บ่ต้องกลับครับ สำหรับเพิ่นให้มาเลขสเตทเลขเป๋าของเพิ่นกับ 88 22 ครับ เลขในวงกลมจำนวนนี้เพิ่นบ่ได้กลับนะครับ ซื้อง่ายๆ เนาะครับเนาะ ครับ เบิ่งง่ายๆ ครับ 11 ครับ 11 เพิ่นให้มาครับ กลมพร้อมครับ ครับ 88 22 ครับ เพิ่นให้มา สำหรับเลขจับคู่ของเพิ่นก็ 2 เพิ่นเน้นไปทาง 2 เนาะครับเนาะ 23 24 25 80 ครับ มันออก 09 ครับ หลุดแต้มหนึ่งครับ 98 นะครับ ก็บ่เข้าเนาะครับเนาะ 812 212 ครับ หลุดเลขสามตัวครับ ก็ตัวนี้แหละครับ ตัวเด่นๆ ของเพิ่นครับ เพิ่นกลมให้พร้อมครับ ถือว่าเพิ่นโอเคอยู่นะครับเนาะ เซียนนอนนาครับ ถือว่าตัวเลขเพิ่นงามๆ ครับ เพิ่นให้ 2 ก็จริงครับ แต่ว่าก็เฮามาจับรูดเอาครับ ครับ อันนี้เป็นชุดของเซียนนอนนาเด้อครับเด้อ ครับ ครับ มาเบิ่ง อันนี้เป็น 10 ครับ อันนี้เลขเมืองนอกครับ เลขเมืองนอกเพิ่นให้ 2 ครับ เพิ่นให้ 2 มาเต็มๆ แล้วครับ ครับ รูด 2 ไปเลยเนาะครับเนาะ ครับ จับคู่มาให้เลขเมืองนอกบ่มากมายครับ บ่หลายคู่ครับ 20 21 ครับ 21 กลมครับ 11 ครับ เข้ามาเต็มๆ เนาะครับเนาะ 11 ครับ จับคู่ก็ถือว่าแม่นครับ เลขรูดเพิ่นก็ 2 แหละครับ แต่ว่าเลขจับคู่เพิ่นก็ 11 เข้าเต็มๆ เนาะครับเนาะ ครับ ตัวนี้ครับ ครับ ติดตามไปเด้อครับเด้อ ครับ สำหรับเลขหลุดเมืองนอกครับ เพิ่นหลุดมาแล้วครับ อันนี้เป็นงวดที่ 4 ครับ สำหรับสามงวด หลุดงวดหนึ่งครับ สี่งวดนี่ ถือว่าหลุดงวดหนึ่งเนาะครับเนาะ ครับ 822 861 118 ครับ คันแม่น 119 นี่ครับ เข้าสามตัวแล้วครับ เนาะครับเนาะ ครับ เข้ามาแล้วครับ 118 ของข้าเจ้าเป็น 1 เป็น 911 ครับ เป็น 911 สำหรับเลขสามตัว 911 ครับ ครับ หลุดแต้มหนึ่งครับ สำหรับ 118 ครับ หลุดแต้มหนึ่งครับ อันนี้เป็นของเลขหลุดเมืองนอกครับ สำหรับตัวเลขนะครับเด้อครับ เพิ่นกลมมาให้ก็ 28 แล้วครับ แต่เน้นๆ ของเพิ่นนี่ก็ เลขเน้นของเพิ่นก็ 21 แหละครับ ก็มันก็มาใกล้แล้วเนาะครับเนาะ 20 21 กับ 11 ครับ เลขเป่าของเพิ่นก็ 22 แล้วครับ แต่ว่ามันก็มี 22 กับ 11 เนาะครับเนาะ ครับ เอฟซีก็สิเข้าใจอยู่ครับ สำหรับตัวเลข ตัวเลขงามๆ นะครับเด้อครับ อันนี้ก็เป็นของเลขเมืองนอกแหละครับ เลขเมืองนอกมางามครับ ชุดนี้ งวดนี้เข้าทุกสำนักนะครับเด้อครับ ยืนยัน เอามายืนยันให้ครับ ครับ นี่เป็นของเจ๊ใหญ่เมืองทองครับ เจ๊ใหญ่เมืองทองเข้ามาตัวรูดครับ เลขรูดเจ๊ใหญ่นี่แม่นครับ แม่นตลอดสุดสุดสุดแล้วครับนี่ รูด 1 ครับ เพิ่นให้มา 1 กับ 2 ครับ เลขจับคู่ของเพิ่นก็ 18 18 22 ครับ 18 22 ครับ จับคู่กับ 16 12 18 ครับ ครับ เพิ่นก็จับหน่อยๆ เนาะครับเนาะ ครับ เลขอีกตัวก็ 80 86 87 แหละครับ สำหรับเลขตัวกลับของเพิ่นเนาะครับเนาะ ครับ ตัวจับคู่ครับ ก็หลุดครับ เลขจำนวนนี่ของเพิ่นหลุดหมดครับนี่ครับ เลขจับคู่ แต่ว่ามานี่ครับ มาเข้า 11 เลขเบิ้ลของเพิ่นครับ นี่ครับ ผมให้ครับ เข้าตัวนี้ครับ 11 ครับ มา 11 ครับ 80 ก็หลุดครับ 80 822 282 182 ครับ อันนี้ตัวเลขของเจ๊ใหญ่เมืองทองนะครับเด้อครับ ครับ ยืนยัน เข้าตัวรูดเนาะครับเนาะ รูดกับเข้า เจาะกับเข้าครับ เลขซื้อง่ายๆ ครับ ชุดนี้ครับ 11 เนาะครับเนาะ เพิ่นว่าครับ ก็คือสิโชคสิหมานสู่ผู้สู่คนอยู่ครับ สำหรับตัวเลขครับ ก็มีสี่สำนักครับ สี่อาจารย์ครับ ขอขอบพระคุณหลายๆ เด้อครับเด้อ สำหรับอาจารย์ทุกอาจารย์นะครับ ที่ส่งตัวเลขมาให้ ทางช่องเชียงยาพาเลาะ ก็เอามาต้อนมาฝากเอฟซีสู่ผู้สู่คนครับ ครับ ตัวเลขงามๆ เด้อครับเด้อครับ ครับ สู้กันไปต่อไปเนาะครับเนาะ วันศุกร์ครับ สำหรับทางช่องเชียงยาพาเลาะ ทางเจ๊ใหญ่ จันทร์เข้า พุธเข้า เหลือศุกร์ครับ ซั่นถือว่าเข้าฮอดศุกร์ก็ถือว่า สุดยอดเนาะครับเนาะ ครับ จันทร์พุธศุกร์ครับ อาทิตย์ที่แล้วเพิ่นเข้ารูดเลยครับ สามงวดติดกันครับ สำหรับเจ๊ใหญ่เมืองทองนะครับเด้อ ครับ ก็เลขหลุด เลขเมืองนอกก็เข้าครับ งวดที่แล้วก็เข้าครับ เลขเมืองนอกครับ ยืนยันได้เนาะครับเนาะ ครับ ถือว่าตัวเลขงามๆ มางามครับ 11 เลข 11 ซื้อง่ายๆ เนาะครับเนาะ เบิ่งง่ายๆ ครับ สำหรับตัวเลขเพิ่นว่าก็มาดีครับ อันนี้เป็นเจ๊ใหญ่เมืองทองครับ กดติดตามไว้เด้อครับเด้อ ครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางครับ ครับ สำหรับคืนนี้ทางช่องเชียงยาพาเลาะก็สิได้ลาพี่ลาน้องแล้วครับเนาะ ครับ สรุปตัวเลขลาวพัฒนาให้เอฟซีเบิ่งครับ ครับ โชคๆ หมานๆ เด้อครับเด้อ ครับ สู้กันต่อไปครับ ก็คือสิบ่ผิดหวังเนาะครับเนาะ สำหรับตัวเลขทางช่องเชียงยาพาเลาะครับ ครับ พ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ